บอกเลยว่าถ้าเรื่องโพสท่านี่โอ้โหมืออาชีพอยู่แล้วนะฮะช่างภาพเขารัวชัตเตอร์กันได้รัวๆเลยนะครับเพราะทั้งเรื่องมุมกล้องรวมไปถึงการตีความ character ในซีรีส์วายเรื่องสะพานปูนคุณอ้นสราวุธเขาตีโจทย์แตกอยู่แล้วนะครับบรรยากาศ fitting เสื้อผ้าหน้าผมก็เลย chill หน่อยแถมให้ถ่ายก่อนใครเพื่อนนะครับน้องๆนักแสดงจะได้ดูเป็นแบบอย่างด้วยเพราะว่าคุณอ้นสราวุธนอกจากร่วมแสดงแล้วคุณผู้ชมครับกลายเป็น acting coach ด้วยร่วม casting นักแสดงนำของเรื่องแล้วก็เป็นคนจัดคลาสสอนการแสดงให้เด็กๆด้วยครับ อย่างที่บอกว่าเรื่อง acting นี่คุณอ้นเขาชั้นครูอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าทำงานในวงการมากว่า ยี่สิบ ปีทำให้ช่วงที่ผ่านมานอกจากจะเป็นนักแสดงในซีรีส์แล้วเนี่ยยังมีอีกหลายคนเลยนะครับคุณผู้ชมที่อยากให้คุณอ้นสราวุธเขาสอนเรื่องคลาสการแสดงให้ซึ่งตรงกับแผนที่เจ้าตัวเขาอยากเปิดสอนการแสดงอยู่แล้วด้วยครับก็เลยตั้งเป้าไว้เลยว่านอกจากน้องๆในซีรีส์ที่อยากเรียนการแสดงด้วยแล้วจะสอนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบสอง ปีครับที่สำคัญก็คือไม่คิดค่าใช้จ่าย เรื่องนี้มีเหตุผลนะคุณอ้นบอกว่ามีเคสหนึ่งที่คุณอ้นได้ฟังเรื่องราวมาแล้วบอกได้คำเดียวว่าอยากจะยื่นมือช่วยเหลือครับ
บังเอิญว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่ง ติดต่อมาว่า อยากให้ลูกได้เรียนการแสดงกับพี่อ้นมาก แต่ว่าพอดีว่าโควิดมาเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันหยุดบวกกับเสาหลักของบ้านเพิ่งเสียชีวิตครับ ก็คือคุณพ่อ พอคุณพ่อไม่อยู่เสาหลักของบ้านเสียชีวิต แล้วเงินมันก็ร่อยหรอลงเงี้ยครับ การให้ลูกอะครับ การให้สิ่งดีๆกับลูกมันก็ มันก็ไม่เหมือนเดิม จนที่บ้านก็ขัดสน พอขัดสนปุ๊บก็คงถึงจุดที่มันเส้นแดงแล้วอะ แล้วเด็กอายุเจ็ดขวบคนนั้นน่ะลูกเขาอะฮะ บอกกับแม่ว่า แม่ครับ ผมจะช่วยแม่หาเงินเอง
แบบมีการยกตัวอย่างด้วยระหว่างสอนอืมเด็กก็จะโอ้อ๋อโอเคโอเค
เออ
มันก็เก็ตขึ้นง่าย
ใช่ครับ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า บางซีนเราควรจะใช้ในเลเวลไหน
อืม
อืมบางทีบางซีนเราอาจจะแบบว่าควรเก็บไว้ข้างในไหม
พี่อ้นใจดีแล้วก็ สอนเยอะด้วยครับสอนเยอะมากกว่าไม่ได้โหดดุขนาดกลัว
ตอนนี้คุณอ้นสราวุธยังมีงานละครรอถ่ายทำอยู่หลายเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นเป็นผลงานที่แสดงร่วมกับนักแสดงชั้นครูซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือครูเล็กภัทราวดีมีชูทนด้วยนะครับแล้วก็ยังลุยทำธุรกิจส่วนตัวอีกหลายอย่างเลยเพื่อที่จะสานฝันเปิดคลาสสอนการแสดงเด็กแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายคุณอ้นวางแผนไว้นะครับว่าอาจจะรับจำนวนจำกัดเพียงแค่สิบคนเท่านั้นนะครับ